สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Reborn กันอีกแล้ว กับภารกิจการเป็น Top เซิร์ฟของผม สำหรับ EP 2 นะครับ มันจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่า มาครับ combo แรกครับ เปลี่ยนปั๊บซึนะปุ๊บปิ๊บปุ๊บปั๊บป๊บปั๊บเซโรทีเทนตอปเปอร์ อย่าค้างดิ edition มาครับกระโดดถีบยอดหน้าไปที เอ้ยทำไมไม่โดนอ่ะ นี่ไง เบลมาอ้าว ค้าง ทำไมมันค้างบ่อยจังเลยวันนี้ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีหรือไม่ดีเนี่ย น่าจะไม่ดี ชึบโอเคค้างอีกแล้ว นี่แน่นี่แน่ชึบชึบ ชึบชึบชึบ อ้าวอย่างนี้อ้าวแล้วผมกระโดดทำไมเนี่ย นี่ไงทึบทึบทึบนี่ไงเลียวเฮเลียวเฮปั้นมาแล้วไอ้น้อง สแมัชเชอร์ อู้แล้วเต็ม นี่ maximum combination อุ้ยลอยคู่ ฮึบท่าเสยคางพิฆาตต่อยพื้น เปลี่ยนเป็นเบลพิฆาตตีรัวๆพิฆาต ท่าสองเบลอะไรไม่รู้อะช่างมันเถอะดึงมาครับ แช่แข็งไปหนึ่ง step ถ้วน ยี่ทีเอาถีบไม่โดน เซโรที่เทนพี่ก็มีน้องเตรียมตัวใช้ท่าสองตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่ไงพุ่งมาก็โดนไปดิเอา อ้าวเรียบร้อย โดนเองซะงั้น อุ้ยเดี๋ยว ulti ไม่มีกระโดดโซจิเจเมงูมีโอ้โหตายตายอย่างนี้ตาย ไม่มีปัญหาเพราะข้ามีฮิวยังไงล่ะนี่แน่โดนไปดิ นี่ไงอิทีบยอดหน้าไปหนึ่ง step ถ้วน แล้วก็ combo ยาวๆ เฮ้ยเดี๋ยวเซโรที่เทียนเอาไม่โดน มาครับ เลียวเฮนี่ปึ้ง maximum cannon ตูมเอาไม่โดนด้วย เอ้ยเดี๋ยวมุคุโร นี่ใน maximum combination ถ้าอะไรไม่รู้อุ้ยแหลกด้วยเนี่ย วิ่งมาอย่าโดนอย่าโดนมา stun โอเค อ้าว ulti เอ้ยไม่ใช่ท่าสามเอา ท่าสามเอาสองรอบเลยนะนาย โดดมาก่อนแล้วก็ฮิวแล้วก็เซโรทิเทนท็อปเปอร์เฟอร์โตอีดิชัน นี่ไงวิ่งมา ถีบยอดหน้าไปหนึ่ง step แล้วก็ค้างไปหนึ่ง step ด้วย เตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวอะไรเตรียมตัวเปลี่ยนเป็นเบลแล้วก็ท่าสอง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 ไม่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 โอเคเร็วเฮ ถ้าอะไรไม่รู้ ปุ๊บปุ๊บ maximum combi อ้าวโดนบล็อกเฉยไม่เป็นไร ฮึดถีบอ้าวถีบยอดหน้าไม่โดนไม่ โอ้โหเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจังหวะนี้เปลี่ยนรัวๆโอ้โหไม่มีกระโดดด้วย จังหวะนี้ยังไงเลี้ยวเฮอย่าตายนะจ๊ะ นี่ไงอ้าวอ้าวอ้าวงี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ต้อง maximum นะครับ maximum cannon ฮิวเลือดมาก่อนฮิวเลือดมาก่อน maximum combination เสยคางพิฆาตอ้าวเดี๋ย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 วอย่าพึ่งนะเพื่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ my god ลอยยาวๆให้จังหวะนี้ ลอยไปเลยฮะลอยเป็นว่าวเลยให้ตายเถอะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทั้งวันเลยไหมทั้งวันเลยไหมฮะ นี่แน่เบลมาฮึบพรึบพรุบพรุบ ฮึบแช่แข็งไปสวยอุ้ย50,000แรงนะ ตุบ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  combo ยาวๆ combo ยาวๆหนึ่งดาวลุงเหรอหนึ่งดาวลุงเหรอฮึถีบยอดหน้าไปหนึ่ง step ท้วนอ้าวค้าง โอเคค้างแต่ก็ไม่หลุดนะจ๊ะฮึชึบชึบ combo ออกไม่ทันเรียบร้อยเฮ้ยโดนมาเซโรทีเทนกลับ เซโรทีเทนกลับไปเลยสวนนะยูโนสวน สวนนี่ maximum combination ท่าอะไรไม่รู้ ต่อด้วย maximum cannon ตูมไม่แรงแต่ฮิวเลือดแรงนะจ๊ะ นี่แน่ว่าไปดีแจน ถีบยอดหน้าไม่โดน อุ้ยเข้าไปทำไมวะเนี่ย เซโรที่เทนทอปเปอร์ดูดไงมีแม่เหล็กไงมีเอ้ย โอเคถอยมาก่อน ดึงมาดึงมาอุ้ยเดี๋ยว ดึงมา อ้าว maximum combination สวยฮะท่าสามไปเลยอ้าว ท่าสามไปเลยอ้าวมุคุโรมุคุโรยังไงอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวนะไม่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 ใช่มุคุโรยังไงเราเนี่ยยังไงจังหวะนี้ จังหวะนี้เกราะไม่เป็นไรผมใส่ เซตเราเด้งนะเซตอมตะนั่นแหละ maximum combination ไม่โดน maximum อะไรไม่รู้ไม่ใช่ maximum เอ้ยเดี๋ยวนี่ไงเสยคางพิฆาต วิ่งอ้าววิ่งไปทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวตาย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าค้างอย่าค้างโอ้ไม่ คิวเลื่อนมาก่อนครับเซโรทีเทนท็อปเปอร์ไปเฟอร์ตัวอีกค้างอีกแล้วอ๋อชนะ <laughs> โอเค ตาแรกก็จบไปได้แบบสวยงามนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตาที่2แบบรวดเร็วกันเลยดีกว่า มาครับ combo เหมือนเดิมครับซึนะถีบยอดหน้าแล้วก็โดนบล็อกไปหนึ่ง step ถ้วน แล้วก็เราก็ลอยยาวๆนะครับผม ทำอะไรไม่ได้ <laughs> ค่าบล็อกน้อยกว่านี่คือทำอะไรไม่ได้เลยนี่ เตรียมตัวฮิวครับ ฮิวไว้เขาไปเริ่มใหม่นะจ๊ะ ฮึบ100โอเคไม่ถึง100ก็หลบได้แล้วก็เซโรทีเทนท็อปเปอร์เฟอร์ตัวอีชันเขาพลาดอย่างนี้ก็สวยงามดีครับเปลี่ยนเบลครับเฮ้ยเดี๋ยวทำไมไม่เอีย ดึงมาโอเคสวย ปั๊บปุ้งปุ้งปะแช่แข็งปุ้งปุ้งปะปุ้งเฮ้ยเดี๋ยว เตรียมตัว เตรียมตัวโดด maximum combination ถีบย้อนหน้าไปหนึ่ง step ไม่โดนด้วย เซโรทีเทนท็อปเปอร์ไปหนึ่ง step เอ้ยเดี๋ยวทำไมเขาไม่โดนแช่แข็งอะอ๋อค่าบล็อกเยอะกว่านะ เบลจ๋าใจเย็นนะจ๊ะเขาน่าจะ ulti นะ เราเตรียมตัวหลบเลย มีกระโดดอยู่หนึ่งโอเคสวย ulti เมื่อกี้ต่อให้ผมไม่หลบมันก็ไม่โดนนะเพราะว่าผมหลบพอดี ฟึบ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 ปึ๊บ maximum combination เอ้ยไม่ใช่ โอเค สินะครับปึ้งปุ้งปะอ๋อไม่โดน เซโรที่เทนท็อปเปอร์ไม่โดนด้วยเปลี่ยนเบลครับเพื่อไม่ให้เสียกระโดดเฮ้ยเดี๋ยวอย่าค้าง ถ้าเปลี่ยนเบลแล้วค้างโอ้โห มา maximum combination อ๋อ โอ้ค่าบล็อกเยอะกว่าคือฉันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอนี่ ถีบไป ถีบแล้วรอฮิวนะ เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่านายจันตีรอบสองอ่ะเพื่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตุ้ม ไฟทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะเพื่อน โอ้ดูดมาแม่เหล็กแม่เหล็กดูดดูดดูด ดูดมาอ้าว เดี๋ยวต้องรอกัน ข้าบอกเยอะกว่าคืออย่าสวนมั่วๆนี่ไงอ๋อดูดไม่โดน โอเคใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น Maximum Combination นี่ไงไม่มีก็ดูดโดดไหมโดดไหมไม่โดดไม่โดดฟรึบฟรึบฟรึบไม่ใช้ ulti เบลนะเพราะว่าตัวนี้มีฮิวแต่ใช้ก็ดีนะ เพราะว่าเขาน่าจะเกือบตายถ้าเราใช้อ่ะ ดูดมาสวย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถีบไปสวย จังหวะนี้ใช้เลยนะครับเพราะว่าเขาน่าจะตายนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหไม่ตายมีเกาะไงมีเกาะไงแล้วก็มีฮิวนั่นไงเรียบร้อย วิ่งไปวิ่งวิ่งไปโดนกระสุนไง จังหวะนี้เตรียมตัวกระโดดฮะเขาน่าจะ ulti เลย โดดไปด้านบนดีกว่าเพื่อความ safe ulti ไม้ ulti ไม้ ulti ไม้ulti อาเคโดดไปด้านหลัง จังหวะนี้เปลี่ยนเป็นเบลเรียบร้อยเฮ้ยนี่ไงกระโดดไปอย่าค้างอย่าค้างโอเคสวย ถ้าค้างคือเบลผมตายนะ นี่ไงเซโรทีเทียนตอปเปอร์ เฟอร์ตัวอีดิชัน ถีบอ้าวถีบกลายเป็นการถีบหนีซะงั้น วิ่งวิ่ง เซโรทีเทียนอ้าวไม่ดูดมาล่ะ นั่นไง นั่นไงนั่นไงครับนั่นไงครับ ดึงมาอ้าวไม่โดน Maximum Combination Maximum Combination ตูม ระยะอย่างสั้นเลยตายเถอะ นี่ต่อยต่อย ฮึดถอยถอยอ่ะ ต่อยพื้นพิฆาตมาร ถอยถอยนี่ถอย Maximum Cannon ตูมเข้าไปหนึ่ง step ไม่ค่อยแรงนะ แต่ฮิวเลือดแรงมาก จังหวะนี้ยังไงเบลยังไง ถ้าพลาดคือโดนผมนะ เรียบร้อยดูดมา อ่ะวิ่งไปไหนอะวิ่งไปไหนอะ maximum combination เปลี่ยนเบลตายเรียบร้อย easy เฮ้ยดึงมาอ้าวไม่โดน ดึงใกล้ไปหน่อยเอ้ยไกลไปหน่อย ฮะแช่แข็งอ่ะตึ๊บตึ๊บตึ๊บเปลี่ยนเบลครับเอ้ยเปลี่ยนเป็นซึนะเดี๋ยวเบลตาย โอเคจังหวะนี้ นวดไปเลยอ่ะนวดอ่ะได้ทั้งวันเพื่อนอ่ะได้ทั้งวัน ฮิวอ่ะตีต่อไหมล่ะอ้าวโดนบล็อกโดนบล็อกฮะ <laughs> โอเคให้เขานวดยาวๆไปเลยนะเพราะว่า ตัวแท้งโดนตีไม่ต้องไปกลัวครับ เราจะต้องมากลัวตอนที่เบลโดนตีอันเนี้ยกลัว เรามันตีครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเลือดเยอะจนเกินไปฟึบฟึบอ่ะฟึบฟึบโอเคสวย ฮึบ ulti สวย อู้เกราะอีกแล้วเหรอฮะ มันมีเกราะอะไรเยอะขนาดนั้นนะเนี่ย Maximum Combination ถ้าอะไรอ้าวโดนบล็อกฮะ บล็อกฮะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคนี่เรียวเฮยืนอย่างเท่ โอเคตาที่2ก็ชนะอีกแล้วครับไปต่อกันตาที่3กันเลยดีกว่า อู้ตานี้ได้แบบดาวโบนัสด้วยนะชนะต่อเนื่อง อู้ตาที่3เอ้ยเดี๋ยวนะ อ้าวตาที่3เราไปเจอคนแรกนะ <laughs> โอ้ คลิปนี้ เจอคนเดียวกัน2ครั้งอย่างไม่ได้นัดหมาย <laughs> โอเค รอบนี้มาดูกันว่าเขาจะชนะผมได้หรือเปล่านะหรือว่าผมจะแพ้เขาหรือเปล่า <laughs> โอเคไปดูกันในเกมเลยครับผม มาครับเปลี่ยนเป็นซึนะตาม step เขาก็เปลี่ยนเป็นมุคุโร่ตาม step เหมือนกันนะ เฮ้ยเขาไป up ค่าบล็อกมาเลย ผมจำได้ว่ามุคุโร่เขาค่าบล็อกน้อยกว่าผมนะเมื่อก่อนอะ ไม่ใช่เมื่อก่อนดิตอนที่สู้กันตาที่แล้วอะ เปลี่ยนเป็นเรียวเฮครับ Maximum Combination Maximum Combination ต่อเนื่องเรียบร้อย ทุบพื้นแบบต่อเนื่องเสยคางแบบต่อเนื่อง อ้าวก็ไปไหนอะ ขอโดดไปฮิวก่อนนะเพื่อนแล้วก็เซโรที่เทนตอปเปอร์ เฟอร์ตัวดีเตรียมตัวได้เตรียมตัวรับแรงกระแทกเอ้ยเมื่อกี้หลบอย่างที่ นี่เป็นการหลบโดยไม่ได้นัดหมาย มาครับแม่เหล็กดูดมาสวย ตึ๊บตึ๊บอ่ะ ทีบอ้าวไม่มีกระโดดเหรอไม่ เฮ้ยโอ้โหโชคดีมีอ่ะมีกระโดดแต่ไม่ไปคืออะไรอ่ะ ไม่ โอ้โห เดี๋ยวค้างด้วยนะใจเย็น ฮิวฮิวฮิวเดี๋ยวทำไมแหลกทำไมแหลก ขออภัยนะครับถ้าใครรำคาญในความแหลกเซโรที่เทนตอบเปอร์ เฟอร์ตัวดิชันเปลี่ยนเป็นเบลไม่ทันด้วย ดีครับดีดีดี เออเฮืออ่ะ combo มาเฮ้ยเดี๋ยวทำไมแรงกว่าเดิมปะเนี่ย เดี๋ยวนะเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าค้าง ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน เฮ้ยรอบนี้ก็อาจจะชนะผมก็ได้นะเฮ้ยทำไมไม่เปลี่ยนเป็นเบลวะเมื่อกี้ โอ้โหโทรศัพท์ดี I love to โทรศัพท์ดูด ไม่เดี๋ยวก่อน เปลี่ยนเป็นเบลแบบด่วนๆดึงมา ulti สวย ถอดด้วยท่าสองสวยเปลี่ยนเป็นซึนะอ้าวเขาเปลี่ยนเป็นที่ไปรีพอดีอย่างนี้ก็โดนดิ โอเคเราอยู่ทันนะ กลับไปเซโรที่เซนท็อปเปอร์ เตรียมตัวฮะ โอเคเตรียมตัวกระโดดสวย ไม่โดนสิอ้าวโดนไม่อ้าวไม่โดนดีมาก นี่ไง โดนน้ำแข็งสวย เปลี่ยนเป็นเรียวเฮ maximum combination ต่อด้วยท่าอะไรไม่รู้โอเคสวย เสยคางพิฆาต เบล แล้วก็ท่าสองปึ๊บปรับปรุบเอ้ยเดี๋ยวโอเคสวย สวยงามมากดึงมารักษาระยะห่างหน่อย ปั๊บปั๊บปิ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บทุ่ม อ้าวเพื่อนอย่างนี้ก็ไปด้านนู้นเลยเพื่อนไปเลยไปชิดจอเลยเพื่อนชิดจอชิดในฮะชิดในชิดในชิดใน เบลฮะเบลเบลเบล ulti เลย ulti เลย เซโรจีเจนเซโรเอ้ยเปลี่ยนเบลไม่ใช่เบลเรียวเฮ โอ้โหอย่างนี้เบลฉันโอเคสวยงามมาก อย่างนี้เบลฉันไม่ตาย9 8 7 6 5 4 3ไม่โดดดีกว่าไม่โดดเราต้องรักษาโดดไว้ พง ถึงถึงถึงพงถึงถึงถึงปงมุคุโร่เขาตายเนี่ย อ้าวไม่ตายได้ไงอ่ะ passive เหรอ โอเคไม่เป็นไรยังไงก็ต้องตายอยู่แล้วแหละนะ Maximum Cannon ตูมไปหนึ่ง step อุ้ยหลบได้หลบด้วยท่าเอ้ยเดี๋ยวเสยคางพิฆาต ต่อยพื้นพิฆาต นี่ไงเบลพิฆาตนี่นี่นี่แช่แข็งแช่แข็งโอเคสวย ตึ๊บตึ๊บปัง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 เรียบร้อยเรียบร้อย หนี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  ถีบยอดหน้าไปด้วยอ้าว โดดมาฮิลแล้วก็เซโรทีเทนท็อปเปอร์อ้าวโดนบล็อกอ้าวเรียบร้อยโดน ulti เฮ้ยแต่เราหนีได้ ฮ่าฮ่าไม่โดนฮ่าฮ่านี่ไงอ้าว ไม่โดนเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมุคุโร่มุคุโร่มุคุโร่ใจเย็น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 เย็นเรียบร้อย นวดไปฮะนวด นวดฮะนวดฮะนวดได้ทั้งวันนะเรียบร้อยกรอเด้งเซโรทีเทนท็อปเปอร์ เฟอร์โตอีดิชั่นนี่ไงเปลี่ยนเป็นเรียวเฮ นี่ต่อยพื้นพิฆาตต่อยพื้นพิฆาตแล้วไงเปลี่ยนเบลเปลี่ยนเบลปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บอ้าวหลบได้ ดึงมาเรียบร้อยมุคุโร่ตายอ้าวเฮ้ยไม่ตายเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคตายเรียบร้อย Ulti รอเลย สวยงามครับ เขาก็ยังเอาชนะผมไม่ได้เหมือนเดิมแล้วตาที่3ก็จบไปแบบ สวยงาม เอ้ยเดี๋ยวนะ มันใกล้ขึ้นแรงแล้วนี่หว่าเอางี้เดี๋ยวผมแถมให้ตาหนึ่งแล้วกัน เพื่อว่าเผื่อชนะจะได้ขึ้นแรงแต่แพ้ก็จบคลิปเลยแล้วกัน โอเคไปต่อตาที่4ครับผม โอเคครับเจอห้องแล้วนะ32วิ นานนะ เดี๋ยวนะเราเจอแฝดหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยหวัดดีเพื่อนเดี๋ยวปรมาจารย์2คือ ความสมดุลมันอยู่ไหน เบลเลียเฮมากกว่าแต่ดาวเบลเฟกอร์ผม มากกว่า เวลเขาเยอะกว่าทุกตัวเลยดิว่า นี่ไงทีไปเซโรทีเทียนทอปเปอร์ เป็นผมที่ได้นะอ้าวเรียบร้อย หลังก็โดนไปดีจาน นี่ไงเบล ดึงมา สวยอ้าวไม่โดนได้ไง โอ้โหหนีครับหนี maximum combination ต่อยพื้นมั่วซั่ว เฮ้ยไม่โดน นี่ไง สินะโอ้โหอย่างนี้ เรียบร้อย อู้หูเดี๋ยวนะจ๊ะ ใจเย็นก่อนได้ไหมอ่ะใจเย็นก่อนได้ไหมอ่ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นในชีวิตและทรัพย์สินของคุณ โลกนั้นเนี่ยผมโลกนั้นเนี่ย เอ้ยลากมาอ้าวไปผลักเขาซะงั้น นี่ไง maximum combination พร้อมกัน maximum combination สวยเสยหน้าอ้าวโดนบล็อก ค่าบล็อกเขาเยอะกว่าหมดเลยเหรอเนี่ยถามจริง ดึงมาไม่โดนด้วยแช่แข็ง ผมโดนก่อนดีกว่าโอเคสวย เบลเขาโดน damage แล้ว ใจเย็นถ้าตัว damage เขาตายคือเขาจบนะ ก็คือเบลนั่นแหละเอ้ยฮิวเลือด combination ถีบยอดหน้าแล้วก็โดดหลบแล้วก็เซโลทีเทนตอปเปอร์ เฟอร์โตอีดิชัน ปึ๊บปั๊บฟรึบฟรึบฟรึบสวยครับ สวยครับจังหวะนี้โอกาสมีไว้ให้รีบใช่ครับให้รีบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าว จังหวะนี้ยังไงดีเขาจะฆ่าเรียวเฮผมเหรอไม่มีทางหรอกนะ เปลี่ยนเป็นซึนะ เอ้ยเทโรที่อ้าว โอ้โหค่าบล็อกเยอะกว่าคือฉันเทอร์โมเรไม่ได้ด้วยเหรอนี่ ไม่เป็นไรครับใจเย็นไว้ใจเย็นไว้เบลเข้ามาแล้ว เบลเขามีตัวเดียวนะที่ค่าบล็อกน้อยนะ โอเคอย่าพลาดละกันเบลจัง อย่าพลาดอ้าว โอ้เดี๋ยวนะ slow motion เมื่อกี้อย่างเท่ slow motion เอ้าเดี๋ยวอู้หูโดนยอดหน้าโดนยอดหน้าไปเองอุ้ยเดี๋ยวอย่าค้างอย่าค้างเอ้ยเขาโดดโอ้โห ulti ผิดไม่ใช่ ulti อ้าวเขา ulti ผิดของจริง เรียบร้อยเบลตายเราชนะแล้วครับรับประกันโดยผมเองว่าเราชนะแล้ว แช่แข็งไป เฮ้ยแช่แข็งไม่โดน โอเคด้วย <laughs> แช่แข็งโดน ตืบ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  เดี๋ยวเฮมาเรียวเฮต้องเจอกับเรียวเฮดิ ต่อยมั่วพิฆาตอ้าวโดนบล็อกเรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ย maximum คอมเอ้าผมเอ้า <laughs> งงตัวละครเฉย โอ้โห งง ต่อยพื้นพิฆาตเสยคางพิฆาตวิ่งทะลุ4 คูณ 100นี่ไงต่อยถอยถอย maximum คอมพิ เปลี่ยนก่อนดีกว่าเดี๋ยวตาย <laughs> เปลี่ยนก่อนเดี๋ยวได้นี่มาเบลฮะ ลูดไปลูดไป ลูดไปเอาให้ตาย เอ้ยเดี๋ยวค้างอย่าค้าง maximum คอมพิเอ้ย maximum อุ้ยโคตรเท่ maximum cannon อุ้ยมันดูดดูดดูดเป็นแม่เหล็ก maximum cannon อะเราก็ใช้ได้เพื่อน maximum cannon maximum คอมพิอ้าว เรียบร้อย เรียวเฮเจอเรียวเฮ เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวซูนะต้องเจอกับซูนะดีเพื่อนขอเราเปลี่ยนเป็นซูนะก่อนนี่ไงถีบ ถีบยอดหน้าไปหนึ่ง step โอ้เดี๋ยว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  เซโรทีเทียนท็อปเปอร์ เฟอร์โตอีดิชันตีบตีบ ถีบยอดหน้าไปหนึ่งที แล้วก็ฮิวไปอีกหนึ่งทีแล้วก็นวดยาวๆฮะนวดแทงนวดแทงฮะ แทงนวดแทงแทงนวดแทง แทงนวดแทง มันจะตายเมื่อไหร่วะเนี่ยเซโรที่อ้าวไม่ร้อยเรียบร้อยเซโรที่ฉันไม่โดนเซโรที่เทียนอ้าวไม่ดูดล่ะ มันไม่ดูดได้ฉันล่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว สวยครับหลบได้ รอฮะรอรอรอ นี่ไง black hole ไงเพื่อน แล้วก็อัท่าอะไรไม่รู้ไงเพื่อนแล้วก็ maximum cannon ตูมเรียบร้อย นี่ไง combo ต่อดูเลือดยาวๆ maximum combination ดูเลือดดูเลือด ดูเลือดดูเลือดเบลมาฟรึบฟรึบฟรึบ ซื้อนะไปอ้าวเข้าออกแล้วนะครับผมโอเค โอเคตอนนี้ก็น่าจะชนะนะครับเปลี่ยน rank อย่างไม่มีอุปสรรคอะไรมากเท่าไหร่ ตอนที่ผมรีวิวเฮเบอรี่นี่คือไม่นับได้ไหม <laughs> ไม่นับได้ไหมอย่างนี้ <laughs> ฟรึบฟรึบโอเค เดี๋ยวนะตัวนี้เลือดเต็มเลยเหรอมันเลือดเต็มตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย นี่แน่อ้าวเวลาหมดชนะ ตาที่สี่ก็ชนะไปอย่าง easy นะครับผม เย่เป็นปรมาจารย์แล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่24นะโอ้โหอยู่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล โอเคสำหรับ EP นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยดีกว่านะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ